เพราะว่าจริงๆแล้วคือหน้าที่การงานของเราเนี่ย
อืม
มันทำให้ต้องใกล้ชิดกันตลอดเวลาอย่างฉากบางฉากก็ต้องใกล้กันมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปแปรงฟันตลอดเวลาเราก็เลยต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่หอมยาวนานถึง 12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงอือฮึ
ค่ะ
ใช่
เป็นเพราะว่าน้องๆตอบแล้วว่าเป็นเพราะประสิทธิภาพของ Close Up
ใช่ครับ
ทำให้กล้าใกล้กัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ว่าพอมั่นใจทั้งคู่แล้วถ้าคิมอยากไปใกล้กับคนอื่นหมากโอเคไหม
ถ้าด้วยหน้าที่การงานก็เอาเลยครับ
รุนแรงทางความรู้สึกของแฟนคลับมาก เราจะไม่กดดันน้องๆเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวแฟนคลับจะฟินไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มระดับความฟินเนาะ
ครับผม
ค่ะ หนูเรียกใครนะคะ
ฮะ
เพื่อให้บรรยากาศค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปติดตามภาพยนตร์โฆษณา Close Up ของ Mark Kim กันดีกว่า